เอาซอยซอยไปน้องฟังซอย
อันนั้นมันคือความกิ่ง
เอาซอยซอยไปน้องฟังซอย เพราะวันป่าอีฮื้อนี่สีกันกับป่าหมึก คันอีไรหีปึกแล้วได้สีค่อยเดียว คันอีไรหีเขี้ยวสีแม่มันเบิดบ้านนี่ละเด้อ
ใส่ใส่พี่น้องฟังใส่ สาวมาลำบ่ อีเดือนชาวได้อยู่ ใส่ใส่พี่น้องฟังใส่ ภาษามาลำเนื้อใส่ดาวอยู่ มาพอกระใส่ เท่าคือฉันนี่อยู่ ไผที่ห้องมังได
ทิ้ง
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย หีบ่มีหมอยหีหล่น
มู่เจ้าก็มักหีอยู่บ่คือบอกเลี้ยงหี
ตอนนี้ต่อคิวสอยอยู่ตอนนี้
ซอย ซอยซอยพี่น้องฝั่งซอย เอาซอยซอยบ้านไหนวะ ซอยเมืองเลยนะ
ทางเมืองเลยป่ะเนี่ย
ซอยซอยพี่น้องฝั่งซอย สาวซ้ำน้อยนั่งเบิงหนังเป่าบุญกิน เป่าตีนสิ้นอยู่หน้าจอทีวี องคลักษ์จันทร์ประเทนหี โอ้ขอบคุณท่านเป่า หวังเฉามาหั่นเปิดสารประหารหีอีนี่เลย
อาผู้ใดมีกะ ดีบอแม่แม่ว่าจากไหนแม่ แม่มัก
อีสานนครศรี
แม่ แม่มักแม่มักเดี๋ยวหนูจ้างแม่ปีนาจ้างอย่างแม่เบ้า
ล่ำดีแล้วล่ะปีหน้ากูสิจ้างหนังดอก
หนังคณะใด คณะใดหนังนะ
สหมงคลฟิล์มภูมิใจอินเตอร์เนชั่นแนล ร่วมกับ
เสนอละครเรื่อง ขอบคุณค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเบิร์สุขูสุคนค่ะผู้ใดมาเป็นกำลัง